อื้อหือท่านผู้ชมดูกอนี้ งามมาก รวบเลยจ้ะ รวบเลย งามทั้งกอ ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บกระเทียมป่ากันนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมมาก็คือนี่นะคะ ตะกร้านะคะ แล้วก็มีมีดนะคะสำหรับเอาไว้ตัด แล้วก็ถุงมืออย่าลืมนะคะ ถุงมือแล้วก็การแต่งตัวก็ให้รัดกุมนะคะ ใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็ใส่รองเท้าบูทอะไรให้เรียบร้อย ใส่รองเท้าให้รัดกุม เพราะว่าตอนมาเก็บมันก็อาจจะมีขี้โคลนมีอะไรมั่ง แล้วก็อาจจะมีแมลงตามป่ารอบๆ จริงๆขวัญน่าจะเอาหมวกที่ใส่แล้วมันคลุมหูมา แต่วันนี้ไม่ได้เอามาก็ใส่หมวกปกติมานะคะดงข้างหลังนี่นะคะ เป็นกระเทียมทั้งดงเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะพาเข้าไปเก็บกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเนินข้างบนนี่ใช่หมดเลยนะคะ เนี่ยทั้งแถบเนี่ยเป็นเขาขึ้นไปเลยนะคะ เป็นดงกระเทียมหมดเลย เยอะมาก ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมทั้งแถบนี่ใช่หมดเลยเป็นต้นกระเทียมหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เวลาตัดนะคะ ก็ให้ให้เหลือหัวมันไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้ามันจะขึ้นมาใหม่นะคะ ให้ตัดเอาเฉพาะใบมันนะคะ อืมสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวขวัญจะเอาหัวมันไปนิดนึงเพราะว่า เอาไปนิดนึงไม่เยอะมากว่าหัวมันก็อร่อยเพราะตรงนี้มันก็ เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมคะนี่นะคะ เดี๋ยวขวัญจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าใบกระเทียมอันไหนที่เราไม่ควรเก็บไปกินนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้มันจะเป็น ใบมันจะสีเป็นสีขาวขุ่น ผสมปนกับเขียวนะคะ มันจะเป็นลายอย่างนี้นะคะ มีสีขาวขุ่นอย่างเงี้ยค่ะ เห็นเห็นชัดไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขวัญจะเปรียบเทียบให้ดูกับใบที่กินได้นะคะ เนี่ยส่วนมากบางทีมันจะอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยเราเราต้องสังเกตด้วยนะคะ เวลาเราเก็บนะคะ เอาละนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ จะเห็นชัดเจนนะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็นใบอย่างนี้นะคะ มีลายสีขาวขุ่น บนใบอย่างนี้นะคะ กินไม่ได้นะคะ เห็นชัดเจนไหมแล้วส่วนตัวเนี้ย กินได้อันนี้จะเป็นสีเขียวเรียบเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะเปรียบเทียบให้ดูสองอันนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะนี่นะคะ เห็นชัดเจนไหม ตัวเนี้ยตัวเนี้ยไม่ให้กินนะคะ แต่ตัวนี้กินได้นะคะอันนี้จะเป็นสีเขียวเรียบอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ เนี่ยนะคะจะเห็นลายมันไหม นี่จะมีลายขาวๆขุ่นๆอยู่บนใบอย่างนี้กินไม่ได้นะคะ นี่ค่ะเปรียบเทียบให้ดูเห็นชัดเจนเนี่ยนะคะ ต้องสังเกตดีๆนะคะอันนี้อย่าเอานะคะ เนี่ยตรงนี้ก็เยอะเลย เดี๋ยวเก็บต่อ อื้อหือสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม ต้นโตโต เดี๋ยวขวัญจะ ขึ้นไปตรงด้านบนฝั่งนู้นนะคะเพราะว่า ตรงนู้นจะสวยมาก ต้นโตด้วยนะคะ เนี่ยเห็นบ๊อบอยู่ไกลๆแกเอา ถุงใหญ่มาเก็บ ก็อาจจะเอาไปทำเป็นเอาไปดองกินกันด้วยแต่ว่าขวัญชอบเอาไปทำเป็น ผัดใส่น้ำมันหอยแล้วก็ลวกกับน้ำพริกนะคะ อือหือดูตรงนี้ตรงด้านบนนี่ท่านผู้ชมตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเนินเขาขึ้นไปตรงนี้ ทั้งแถบนี่ใช่หมดเลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยทั้งแถบนี่ใช่หมดเลย อือหือท่านผู้ชมดูพุ่มนี้สวย เนี่ยสวยเนี่ยเนี่ยจะเอาทั้งพุ่มเลย สวยมากต้นแบบสวยมาก ว่าแมลงจะเยอะนิดนึงวันนี้ มันเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะท่านผู้ชมแมลงจะเยอะนิดนึงแต่ช่วงสปริงเนี่ยถ้ามาเนี่ย แมลงจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ขวัญมาไม่ทันเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาช่วงสปริงนะคะมัวแต่ทำงาน เนี่ยได้ทั้งกอเลย สวยมาก ลวกกับน้ำพริกนี่อื้อหือสุดยอดเลย เนี่ย ไได้หมดเลย นี่เลยจ้า ได้แล้วค่ะ เต็มตะกร้าแล้วนะคะ ขวัญก็ว่าจะพอละสำหรับวันนี้ กะว่าจะเอาไปผัดน้ำมันหอย แล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็พอแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มันเยอะมากคือเก็บไปเท่าไหร่ก็กินไม่หมด เพราะว่าขวัญไม่อยากจะเอาไปเยอะก็เอาไปพอกินแค่นั้นเองนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ตรงใต้วิดีโอให้ขวัญด้วยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้กันดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ